ไปดูหนัง Spider-Man No Way Home ออกจากโรง เพิ่งไปดูจบมา นี่พอโดนแมงมุมกัดมันจะเป็นยังไงน้ออยากอยากเป็นสไปเดอร์แมนบ้างเนี่ย เออ รอตั้งนานแล้วเนี่ยไดโนเสาร์ไม่ฟักสักที เฮ้ยช่างมัน อยากเป็นสไปเดอร์แมนบ้างกับเขากับคนอื่นจากทอมกับทอมฮอลแลนด์ อยากเป็นสไปเดอร์แมนกับทอมฮอลแลนด์โทบี้แม็กไกวร์แอนดรูว์การ์ฟิลด์อะไรบ้าง งั้น ขอร้องละแมงมุม ทำให้ฉันเป็นสไปเดอร์แมนเถิด กัดเลยนั่นแหละยี่ฉันจะไปสไปเดอร์แมนเดี๋ยวอ่ะทำไมมันเจ็บจังอะ เอออ่ะอ่ะเดี๋ยวนะนี่มันแมงมุมพิษไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อ่ะอ่ะเอือ นี่มันแมงมุมพิษไม่ใช่แมงมุมอาบรังสีความร้อน